เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโยมเพ็ญมีโอกาสได้ไปร่วมบุญงานสลายสรีระสังขารพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเอาบุญต่อนะคะก็คือไป ปิดทองฝังลูกนิมิตนะที่วัดหนองสำโรงนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะไม่มีเวลาลงภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาวันนี้เป็นวันพระถือโอกาสนะลงภาพของงานบุญนะที่ไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะที่วัดหนองสำโรงเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระใครที่สะดวกแล้วอยากสะสมบุญนะอยากร่วมบุญในวันนี้ก็โอนมาได้ที่ โยมเพ็ญขึ้นเบอร์บัญชีไว้นะคะ น้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนานะคะงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ไม่ใช่จัดได้ทุกปีนะอีกหลายร้อยปีวัดนี้กว่าจะได้จัดอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะ ถือว่าเป็นบุญที่เราไม่สามารถมองข้ามเลยนะวัดไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องวัดหนองสำโรงเพียงแต่ว่าโยมเพ็ญทำคลิป วัดหนองสำโรงเนื่องจากว่าวัดหนองสำโรงอยู่ใกล้บ้านนะคะเสร็จจากการทำคลิปก็รีบกลับมาที่บ้านมาที่โรงงานทำงานประจำต่อได้นะคะน้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมบุญมาค่ะ